สบายดีทุกคน มากินข้าว ขึ้นมาแต่วัด กระโตก กระโตเอาขึ้นมาแต่คืน ไม่ขึ้นแล้ว ก็สามโมง สี่โมง เอาขึ้นมาแล้วก็กินเลย ใส่เห็ดปะวะ หมดงามอะไรก็ยังไม่อยู่ตัว ให้มันเหลือละ กบ อย่าง ไก่กบบ่
กบเปิดว่าเพียง กบก็
โอ้ยเขาเย็นเลย เละนะ
เสียงเพิ่นว่าอยู่ เขาโผล่อยู่วัดถูกอะ
ใจพลิกฟักนะพอเลย
ไม่กินหรอก ปลาแห้ง
แดง
มากับนี่ ฝนก็ตกพอดี ใส่บาตรแล้วกับฝนตก แซ่บไม่ได้เอามัน อืมเห็ดปวกบ่ อืม จะเปิดน้ำแจ่ว อืม ครับ
โมทนาบุญกันเด้อเอาดีอกดีใจนำพี่น้องเฮามาต่อยอดหรือว่าอ่าหลวงหลายภายหน้าได้พี่น้องเอ้ยนับแต่ อ่า เล็กน้อยๆไปจนใหญ่เนาะเพิ่นว่าเฒ่าแก่แมวหัวหมอก
กินครบ
ทุกคนตลอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม
เมื่อทุกผู้ทุกคนมีใบหน้าใหม่มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเสียสละปัจจุปัจจัยหาเงินคำหามาหายากเพื่อสิต่อเอาบุญเฮาต่อบุญต่อกุศลอ่าช่วยอ่าให้เฮาได้บุญได้กุศลช่วยในการพัฒนาสร้างสาวัดวาอาราม เงินปัจจุปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องให้กินให้ทานนี่สิเป็น อ่าทางให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาพัฒนาวัดวาอารามบ้านเมืองเฮาให้มันเจริญรุ่งเรืองเนาะนอกจากจุปัจจัยเฮาผู้ละเล็กผู้ละน้อยเฮาเสียสละในการให้ทานบ่หลวงบ่หลายเฮาให้ทานตามกำลังศรัทธาเฮาให้ทานอ่าไปแล้วก็เฮามีความเสียสละมีความปิติเฮาได้เฮ็ดได้เฮาได้กินได้ทานแล้วก็มีความชุ่มชื่นโมทนาอ่าก็ย้อนเฮาได้กินย้อนเฮาได้ทานเพิ่นว่าเฮาจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพิ่นว่าพุทธเจ้าเพิ่นได้เว้าว่าตรัสไว้ว่าการเฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่อย่างน้อยเฮา
ฮะ ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้
ได้ อย่างน้อยเฮาเป็นคน
คลิปหน้าพอกันไหม
อ่าทำอ่าอย่างน้อยเฮาเป็นคนที่มีศรัทธา อ่าบ่ได้ลืมบุญลืมคุณพ่อแม่เลี้ยง
กินข้าว
มาพาเฮาใหญ่นั่นแหละเฮาก็เป็นบุญเป็นกุศล
หลายอย่างอยู่มื้อนี้ค่ะ
ไปภายภาคหน้าไปเกิดชาติใดภพใดเฮาก็เป็นคนที่สมบูรณ์เป็นคนที่ครบสามสิบสองประการบ่ตาบอดหูหนวกอ่าเป็นคน
มีหลายอย่าง
ใบหน้าสวยสด
มาเบิ่ง
งามครบสามสิบสองประการย้อนเฮาเคยให้บุญ
เห็ดปวก
มาบ่ได้
ขกบแจ่ว
ก็ย้อน
ปลาแห้งนี่เป็นกบ
เฮ็ดไว้ในเมื่อก่อนผู้ละเล็กผู้ละน้อยทาน
กินกับแจ่ว
อ่า
ปลาแห้งกับสองตัว
ทานที่เฮาเฮ็ดตั้งแต่เฮาว่าลงมาวัดบางคน
ผลไม้ก็มี
ให้ญาติพี่น้องช่วยเหลือญาติพี่น้องที่ทุกข์ยากกว่าช่วยเหลือทางเรือทางคู่ก็ให้ทานคือกันช่วยเหลือทางปัญญาก็ให้ทานคือกัน
อืม
ช่วยเหลือทางเหือแฮงก็ให้ทานคือกันช่วยเหลือทาง อ่า
ลิ้นจี่
ทรัพย์ก็ให้ทานหลายแน่เลยพี่น้องให้ทานเฮาให้เข้าน้ำโภชนะอาหารเลี้ยงรักษาวาสิ่งเฮาก็ให้ทานหลายแน่ให้ทานเฮานี่ถือว่าหลายเด้ ฉะนั้นเพิ่นว่าเฮาเคยให้บุญให้ทาน